They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมศรีเจอแจ้ง อาสาสมัคร นันทนาการภาคการศูนย์สร้างสุขทุกวัยอัมพวาค่ะ วันนี้จะมานำเสนอขวดจากวัสดุเหลือใช้มาเป็นแจกันใส่ดอกไม้นะคะ ต่อไปมาดูว่าใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์นะคะ มีขวด กรรไกร เทปกาวสองหน้า ริบบิ้น เหลื่อมปักผ้า เหลื่อมดอกไม้ โบ ผ้าลูกไม้ แล้วก็ปืนกาวค่ะ
ค่ะ ต่อไปวิธีการทำนะคะนำขวดมานะคะจะใช้ปืนกาวหรือว่ากาวสองหน้าก็ได้ค่ะ เราดูว่าการตกแต่งนะคะตกแต่งตรงไหน แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วเราเอาผ้าผ้าลูกไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ได้เจกันเก๋เก๋ไก่นะคะ
ประโยชน์ของคลิปนี้นะคะจะเป็นแจกันดอกไม้หรือวางบนโต๊ะก็ได้ค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะสำหรับสมาชิกทางบ้าน อยู่อยู่บ้านว่างๆก็ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากนั้นค่อยติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ